สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆครับเมื่อนี้ครับตามทงไฮ่ทงหน้าครับ เมื่อนี้บ่าวตึงมีควายทองครับ ทองใกล้คลอดแล้วครับพี่น้องครับ เก้าเดือนกว่าแล้วครับ ใกล้สิเข้าสิบเดือนแล้วครับสมเบิ่มจูเนียร์มาครับในทองครับเพิ่นว่าครับ เบิ่มจูเนียร์ครับ แต่ว่าบ่มีใบมีหลอดบ่าวตึงก็เลยว่าสมโตไปเลยครับ ตัดปัญหาออกครับ เปิดไว้สามหมื่นสองคือเก่าครับขายขาดทุนคือเก่าครับตัวนี้ครับ ควายเป็นตะเลี่ยงครับอยากให้พี่น้องได้เอาไปเลี้ยงไว้ครับพี่น้องครับควายเป็นตะเลี่ยงครับ หูเชื่องครับ หนังหนาอ่างใหญ่ครับลำตัวยาวครับแข้งขาใหญ่ครับนมสีเต่าครับ ทกถอนครับบ่มีครับแม่นี่ครับอยู่น้ำโดนแล้วครับ โครงสร้างใหญ่ดีครับควายตัวนี้ครับ กีบเล็บโกบดีครับหนาดีครับ พี่น้องหาควายทองควายนาเลี้ยงครับเชื่องเชื่องครับแนะนำครับตัวนี้เลยครับ น่าสนใจครับสำหรับแม่คอกแม่รักครับ สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสามครับ ลูกสามค่าทองครับ เจ้าของว่าสมเบิ่มจูเนียไว้ครับ แต่ว่าเอกสารบ่มีให้ครับ ควายเชื่องนิสัยดีครับ พี่น้องท่านใดครับทำเลได้ดีครับเป็นแต่เอาไปไว้รุ่นอยู่ครับพี่น้องครับราคาถือครับสามหมื่นสองครับ ตัวนี้บ่าวตึงขายขาดทุนให้คือเก่าครับสามหมื่นสองครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงอีกบ่โดนครับก็ได้รุ่นแท้แน่นอนครับสำหรับทายาทเพิ่นครับ ควายอ่างดีดีหูหูครับเล่มยาดีครับเล่มยาเก่งแห้งครับ ควายก็อยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับบ่าวตึงนี่แหละครับควายตัวนี้ครับ เล่มยาย่ามมือแรงครับ หางยาวดีครับ เป็นเสียกนะครับควายตัวนี้ครับเป็นเสือกครับ เหมือนครับนมเริ่มบวมแล้วครับ เก้าเดือนจะเข้าสิบเดือนแล้วครับพี่น้องครับ ราคานี่น่ารุ่นครับพี่น้องครับ เอาไปปล่อยไว้ตามทงไฮ่ทงหน้าไปไว้น้ำมูครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับ ขึ้นรถก็ง่ายนะครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดทงไฮ่ทงนาอยู่ไกลครับ แกใส่รถไปลามเลยครับเพราะว่าบ่าวตึงฝึกให้แล้วครับ เศร้าขึ้นรถแรงขึ้นรถครับควายตัวนี้ครับ ยามมื้อเช้าขึ้นรถมาลามครับยามมื้อแลงก็ขึ้นรถไปเขาคอกครับคุณครับรถจอดเทียบท่าท่าแล้วครับ ตอนนี้ให้เพื่อนเล่มยาก่อนครับบรรยากาศช่วงแรงครับ แดดอ่อนๆลมว่อยๆครับ โอ้ยก็เป็นหูครับพี่น้องครับหูแห้งครับควายตัวนี้ครับ เอามาที่แรกบ่บ่อยากให้จับให้บายนะครับได้สัมผัสน้ำเพิ่นล่ะโอ้ยหูว่าเป็นหยังครับ สมว่าเป็นเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะเป็นเจ้าของเพิ่นเพิ่นกะ ลื่นกันครับพี่น้องครับทำความรู้จักคุ้นเคยครับ หูว่ามันเต่าบัดนี้ว่ามันควายนะครับ ปากใหญ่ครับควายตัวนี้ครับเป็นควายปากใหญ่ครับ ปากใหญ่หนังหนาโพนดีแข้งขาใหญ่ครับ แข้งขาใหญ่ครับ ผู้ใดต้องการควายทองก็ฝ่าตัดสินใจด่วนครับพี่น้องครับ เป็นตะเลี้ยงแห้งครับควายตัวนี้ครับ ผู้ใดเคยเลี้ยงงัวอยากหันมาเลี้ยงควายลองเบิ่งครับเอาไป ทดลองเลี้ยงเบิ่งจักตัวครับทดลองเลี้ยงควายทองนะครับ นมเริ่มลงเต้าแล้วเด้อครับนมเริ่มลงเต้าแล้วครับใกล้สิพ่อสิบเดือนนะครับ เงาหางใหญ่หางยาวดีครับ ถ้าเป็นควายไถนาเพิ่นสิมักหางขึ้นเขินครับ คันหางยาวมันสิซีฉีตมใส่ครับถ้าเป็นควายไถนาครับ ทุกมือนี้ควายบ่ได้ไถนาครับควายสำบายครับ เลี้ยงเอาลูกเอาเต้าเพื่อความสวยงามครับ สนใจโทรมาครับแอดไลน์มาครับหาบ่าวตึงไหนครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับต่างประเทศจะซื้อควายกะ เบอร์โทรมาครับเบอร์ไลน์มาครับ เฟซบุ๊กกะตึงบาเบอร์รับผสมงัวงามครับ หรือไปทางเพจก็ได้ครับ อู้ซ่อนเพิ่นเล่มหยาครับ สี่หมื่นสองครับราคานี่ขายขาดทุนนะครับพี่น้องครับ ไก่ไก่โทรมาครับเดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งครับ แม่ใหญ่นะครับบ่แม่นน้อยๆนะครับใหญ่อยู่เด้ครับ ความสูงบ่เท่าใดครับแต่ว่าได้ความอ่างใหญ่ครับ อ่างใหญ่ลำโตยาวครับ ควายนาเลี้ยง ครับพี่น้องครับ บ่จำเป็นต้องสูงครับเพิ่นเอาความ smooth ครับ ความ smooth ได้สัดส่วนครับ ถ้าควายใหญ่เพิ่นสิมักใหญ่หนาสูงครับควายใหญ่ครับ อันนี้ควาย smooth ครับ อ่างนี่ดีลำโตครับยาวๆครับ อ่ะสนใครสนใจครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็โทรหาบ่าวตึงด่วนครับ สำหรับคลิปนี้คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม